สวัสดีครับ ผมบิ๊กปฐมพลครับ
ผมณัฐวุฒิครับ
ครับ พบกับเราสองคนได้เป็นประจำในรายการ SET UP ติวเข้มทุกเรื่องการลงทุน รายการที่จะมาคุยเกี่ยวกับสาระการลงทุน วิธีการลงทุนนะครับ แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจต่างๆ ใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้หยิบยกประเด็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประเมินมูลค่าแบบใหม่นะครับ เรียกว่า earning yield ซึ่งทางหลักทรัพย์ krungthai XSpring ของเราใช้ในการวิเคราะห์หุ้นนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีการหยิบยกภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ ก็คือเรื่อง stagflation ซึ่งเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญต่อภาวะหมุนเวียนเงินทุน และการลงทุนโลกในช่วงนี้นะครับ ก็คือเป็นช่วงที่มีเงินเฟ้อสูงนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจไม่ได้เติบโตมากนักนะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะยกเรื่องของ Market Outlook มานะครับ ซึ่งจะเป็น Market Outlook ของช่วงไตรมาส 2 ปี 2022 ก็คือช่วงนี้นะครับ โดยหัวข้อเนี่ยจะมีหัวข้อว่า Almost a perfect storm นะครับ มัน almost a perfect storm ยังไงครับน้องนัท
ก็ตัวไตรมาสที่2ครับในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ท่ามกลางมรสุมเลยนะครับซึ่งพายุลูกเก่าก็ยังไม่ได้หายไปเลยครับแต่ลูกใหม่ก็จ่อเข้ามาซ้ำเติมนะครับการลงทุนของ
ครับ อืม อืม
ทั่วโลกเลยในตอนนี้นะครับก็ ปัจจัยนะครับที่จะทำให้สภาพของ ตลาดเป็นแบบนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้ามาคุยกันนะครับใน EP นี้กันนะครับ
คือรื้อพายุกันทีละลูกเลยนะครับว่าจะมามีผล
มาไล่กันดู ครับ
กับตลาดยังไงนะครับ ก็สำหรับหัวเรื่องนะครับ เราจะคุยใน 3 หัวเรื่องหลักนะครับ อันแรกก็คือ Market View นะครับ มุมมองต่อตลาดนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น Risk Factor นะครับ ปัจจัยเสี่ยง แล้วก็อันดับที่ 3 ก็คือผลต่อคาดการณ์กำไรของดัชนี SET นะครับ เราจะแบ่งเป็น 2 ตอนนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเราจะคุยกับมุมมองของตลาดล้วนนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเจอกันเป็นเรื่องของปัจจัยเสี่ยง แล้วก็ผลกระทบต่อ SET นะครับ ก็สำหรับการมองตลาดเนี่ยเรามองตลาดกันยังไงก่อนนะครับวิธีของเราค่อนข้างเฉพาะเลย
ก็ เรา ก็มาประเมิน index ที่เหมาะสมของตลาดกันก่อนเลยนะครับแบบเดิมนะครับเราใช้วิธีที่เราเคยคุยกันมาตลอดนะครับตัวของ earning yield นะครับเราทำการทดสอบนะครับตัว earning yield เนี่ยกับปัจจัยทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งมันมีหลายตัวมากนะครับที่เราหยิบมาทดสอบนะครับ
ครับ
แต่ละไตรมาสก็มีการหมุนเวียนปัจจัยเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
สำหรับไตรมาสที่2นี้มี5ตัวนะครับที่ติดเข้ามานะครับก็คือตัวของ Thai Bond Yield นะครับอายุ10ปีนะครับ
ครับ
ตัวของเงินเฟ้อของไทยนะครับตัวของ earning growth นะครับของตลาด
อือฮึ
MSCI Asia ex Japan นะครับตัวราคาน้ำมันนะครับและตัวสุดท้ายที่เพิ่งติดเข้ามาใน
ครับ
quarter นี้เลยนะครับก็คือตัวของค่าเงินบาทต่อดอลลาร์นะครับซึ่งทั้ง 5 ปัจจัยนี้เนี่ย
อืม
ให้ค่าทางสถิติหรือ adjust R square ที่ 80% ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
และมี p value ทุกตัวไม่เกิน 5% ครับ
อืมครับก็คือมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับแล้วก็ความแม่นยำในการประเมินสูงทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
80% นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยทั้ง 5 ตัวนี้ผมคิดดูนะครับก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับอย่างตัวแรกเนี่ย
ครับ
bond yield นะครับน่าจะติดกันทุกรอบนะครับก็คือ bond yield จะเป็นตัวต้นทุนของธุรกิจนะครับก็คือเป็น benchmark ที่ไว้เป็นต้นทุนการกู้เงินนะครับที่เป็นตัวฐานเลยนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นตัวเปรียบเทียบการลงทุนกับตลาดหุ้นด้วยนะครับ
ครับ
เปรียบเทียบไปมาโยกย้ายไปมาระหว่างพันธบัตรกับหุ้นนะครับ
ซึ่งใช้ดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจได้ด้วยนะครับตัว bond yield ที่เราเคยคุยกันมาก่อนแล้ว
ครับซึ่งจะส่งผ่านมายังตลาดหุ้นได้นะครับผมตัวที่2สำหรับ
ใช่ใช่ครับ
CPI นะครับตัวเลขเงินเฟ้อก็น่าจะมีผลนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเองก็เป็นราคาของสินค้าและบริการต่างๆเนาะซึ่งธุรกิจในตลาดหุ้นทั้งหลายนะครับก็มีขายของมีให้บริการนะครับตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ
benchmark ของราคาได้ นอกจากนั้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ยังเป็น benchmark ของฝั่งต้นทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม
ใช่ครับ
ตัวที่3เนี่ยถ้าเป็นตัวการเติบโตนะครับของกำไรในฝั่ง MSCI Asia ex Japan ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ตัวเซตเองก็จะมี contribution อยู่ในนั้นนะครับนอกจากนี้มันก็น่าจะสะท้อนถึงกระแสเงินนะครับที่จะมองความน่าสนใจมองการเติบโตของภูมิภาคเรานะครับว่าดีนะครับเติบโตดีหรือไม่ดียังไงมีผลต่อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะส่งผ่านมายังเซตได้นะครับ ตัวที่4นะครับก็การเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันอันนี้ก็แน่นอนนะครับตัวเซ็ตเนี่ยทุกคนรู้กันว่าดัชนีนะครับมีสัดส่วนของ sector ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือหมวดอุตสาหกรรมที่เป็นพลังงานนะครับซึ่งอ้างอิงราคาน้ำมันเป็นหลักนะครับตัวนี้ก็ย่อมต้องมีผลอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้ตัวน้ำมันเองก็ยังเป็นต้นทุนในหลายๆธุรกิจในอุตสาหกรรมด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวสุดท้ายที่น้องน้ำบอกว่าเข้ามาใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็เข้ามาตอนนี้นี่จังหวะกำลังดีนะครับตอนนี้ในตลาดคุยกันเยอะนะครับเรื่องที่ว่ากระแสเงินไหลกลับฝั่ง US นะครับ dollar index ปรับแข็งค่าขึ้นนะครับอันนี้เองก็เป็นตัวที่จะสะท้อนไปยัง fund flow นะครับเงินบาทอ่อนค่าเงินบาทแข็งค่าเงินบาทแข็งค่า ต่างชาติสนใจเข้ามาลงทุนเพราะว่าได้ ผลประโยชน์จากค่าเงินที่แข็งนะครับเงินบาทอ่อนค่าเอ๊ะถ้าเขาถือการลงทุนในบาทเทอมเนี่ยมูลค่าเขาลดลงเงินมันก็จะไหลออกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะย่อมมีผลกับตลาดนะครับก็ทั้ง5ปัจจัยมีผลทั้งทางสถิตินะครับแล้วก็เหตุผลในเชิงเศรษฐศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับก็เมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับว่าเราใช้ indicator ตัวไหนบ้างในการประเมินตัว earning yield นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราจะมาดูผลการทดสอบดูบ้างนะครับว่าหลังจากที่เรา
อืม
ทดสอบออกมาแล้วเนี่ย
ได้เท่าไหร่
อยู่ที่เท่าไหร่ที่เหมาะสมนะครับก็ขออธิบายชาร์ตทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ
ครับ
นั้นคุณจะเห็นนะครับว่าในซ้ายมือเนี่ยในชาร์ตเนี่ยมันจะมีเส้นทั้งหมดอยู่3เส้นนะครับ
อืม
เส้นบนนะครับคือ earning yield นะครับที่เราทดสอบกับ macro indicator เมื่อกี้นี้ที่เราบอกไปนะครับเส้นสีแดงนะครับข้างบนก็เส้นข้างล่างนะครับสีเหลืองตรงนี้คือ bond yield ไทยอายุ10ปีซึ่งเราใช้อ้างอิงเป็น risk free rate หรืออัตราผลตอบแทนที่มันไม่มีความเสี่ยงนะฮะ
อืม ครับ
และตรงกลางนะครับส่วนต่างนะครับมันคือส่วนต่างระหว่างตัว earning yield กับตัวของ bond yield นะครับก็คือ
อ่า
equity risk premium
risk premium นั่นเองนะครับก็คือเส้นแดงลบเส้นเหลือง
ฮะ
ออกมาเป็นเส้นขาว
ใช่ครับผมก็หลังจากที่เรา
นะครับ
หยิบภาพนี้มาให้ดูนะครับนักลงทุนก็จะเห็นนะครับว่า เราจะใช้จริงๆเนี่ยคือตัว equity risk premium ในการมาประเมินตัว index นะครับ
ครับ
แต่ทำไมอาจจะมีคำถามหลายท่านอาจจะมีคำถามว่าทำไมเราถึงไม่ test equity risk premium กันตรงๆเราไป
อืม
test ที่ earning yield ทำไมนะครับมันเป็นเพราะว่าถ้าเรา
ครับ
test ที่ equity risk premium กันตรงๆนะครับในวันที่ equity risk premium มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถแยกได้นะครับว่ามันเกิดขึ้นจาก earning yield เปลี่ยนหรือ bond yield เปลี่ยน
อ่าครับ
นะฮะ
แน่นอนเพราะเราจะมีฐานของผลตอบแทนปราศจากความเสี่ยงเป็น bond yield อยู่ก่อน
ครับถูกครับ
อ่า ครับผม
ดังนั้นคือเราจึงเลือก test earning yield นะครับเพื่อที่จะบอกเหตุผลได้นะครับว่าถ้า ERP มันเปลี่ยนไปเมื่อไหร่เนี่ยมันเกิดขึ้นจากฝั่งไหนนะครับ
จากปัจจัยใดเราแบ่งแยกได้บอกได้และ
ใช่ครับ
พอมุมมองพวกนี้เปลี่ยนไปเราก็นำมาประเมินตลาดได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีให้ดูกัน
ถูกต้อง ใช่ครับเดี๋ยวจะให้ดูกันก็จากชาร์ตทางด้านซ้ายนะครับเราซูมเข้ามาใกล้ขึ้นนะครับมาสู่ชาร์ตทางด้านขวานะครับเราจะให้ดูเฉพาะช่วง
ครับผม
ปี 2022 ขึ้นมานะครับก็จะเห็นได้ว่า Equity Risk Premium ที่เราประเมินเส้นกลางสีฟ้าเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยสำหรับครึ่งปีแรกของปี 2022 เราประเมินอยู่ที่ 3.7%
ครับ
นะครับซึ่งถ้ามองไปในอนาคตนักลงทุนก็จะเห็นนะครับว่าเราประเมิน Equity Risk Premium เนี่ยเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นรายเดือนเลยนะครับไปในอนาคตเลยเราก็จะเห็นว่าภาพของ
อืม
Equity Risk Premium ในอนาคตนั้นมันค่อนข้างจะ slow down ลง นะครับเพราะว่า Bond Yield ก็เป็นขาขึ้นนะครับในขณะที่ Earning Yield นั้นมีแนวโน้มที่จะค่อนข้างจะแฟลตขึ้นไม่ทันตัว Bond Yield นั่นเองนะครับก็
ครับ
เราใช้นะครับเรามีการประมาณการตัว Equity Risk Premium กันทุกๆ6เดือนเพราะว่าตัวประมาณการที่เราใช้ทั้ง5ตัวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ
อืม อ่าครับผมเพราะว่าเวลาเราประเมินไปในอนาคตเนี้ยเราก็ใช้ forecast ของแต่ละตัวใช่ไหมครับทั้ง5ตัวนี้
ใช่ครับ
forecast แต่ละตัวเป็นยังไงบ้างครับตรงนั้น
ก็มาดูที่ตัว bond yield ไทยนะก็จะเห็นว่า bond yield ไทยเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับขาขึ้นค่อนข้างจะ แฟลตไปก่อนนะครับแล้วค่อนข้างจะขึ้นในช่วงปลายปี 2023 นะครับ
ครับแน่นอนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทั้งโลกนั่นแหละที่จะมี
ปรับขึ้น
ตัวดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเพราะว่าทาง
ใช่ครับ
เฟดเองนะครับธนาคารกลางสหรัฐก็มีแนวโน้มจะปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย
ครับ
ครับ
ตัวต่อมาก็คือตัวของราคาน้ำมันดิบนะครับก็จะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยตอนนี้เนี่ยทะลุประมาณการที่เราประมาณกันไว้หมดแล้วนะครับขึ้นไปถึง100สูงสุดนี่ถึง120เหรียญนะครับแล้วก็นิ่งๆอยู่แถว100เหรียญนะครับก็เรามองว่าตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ย น่าจะผ่านจุดพีคในช่วง
ไปแล้ว
quarter นี้นะครับเราอาจจะได้เห็นว่าจุด peak สุดของราคาน้ำมันดิบอาจจะอยู่ในช่วง quarter นี้แล้วเริ่มจะปรับตัวลดลงมานะครับ
ครับผมซึ่งก็มี forecast อยู่แถวราวๆสัก80เหรียญได้ไหม
80 ประมาณนั้นครับประมาณ80เหรียญนะครับ
ครับผม
ตัวต่อมาก็คือตัวของค่าเงินบาท
ครับผม
นะครับตัวค่าเงินบาทตัวนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทที่เราประมาณการนะครับ ยังดูค่อนข้างจะแข็งค่าอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าในระยะสั้นๆในตอนนี้เนี่ยในประเด็นที่พี่บิ๊กพูดไปเมื่อสักครู่ว่า
ครับ
มันมีแนวโน้มนะครับที่โฟลว์จะไหลออกจากบอนด์ของไทย
ใช่ นะครับ
ก็อาจจะทำให้ค่าเงินนั้นอ่อนลงมาได้
ใช่ คือโดยประมาณการของเราเนี่ยเราจะเห็นอยู่นะครับว่ามันยังอยู่ในเทรนด์ที่แข็งนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็มาจากการรวบรวมพวกข้อมูลของสำนักต่างๆเข้ามานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลามุมมองอย่างเช่นในช่วงนี้มันเป็นในทิศทางที่ดอลแข็งบาทอ่อนเนี่ยเขาก็จะค่อยๆมาปรับมุมมองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้เราก็ต้อง left ไว้ว่าอาจจะเป็น downside กับตลาดได้นะครับผมตัวถัดมานะครับเงินเฟ้อนะครับ
ครับ
เงินเฟ้อนี่ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับแล้วก็ดูโดยเส้นคาดการณ์เนี่ยยังชี้ขึ้นนะครับเพราะงั้นก็อันนี้ต้องติดตามกันเนาะซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ ยังขึ้นอยู่ ครับ แต่เงินเฟ้อในอีกด้านหนึ่งก็จะมองในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจด้วยนะครับเพียงแต่ว่า
ครับความร้อนแรงทางเศรษฐกิจนะครับผม
ใช่ เราก็ต้องมาติดตามให้ดีกำลังเป็นประเด็นอยู่นะครับสำหรับเงินเฟ้อและตัวสุดท้ายนะครับตัวของ earning growth นะครับเราใช้ตลาดของ MSCI Asia ex-Japan นะครับเพราะว่าเรามีสัดส่วนอยู่ในนี้มากที่สุดนะครับก็
ครับ
จะเห็นได้ว่า earning growth นะครับในช่วงปี 2022 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8-10% นะครับก็ดูค่อนข้างดีนะครับ
ครับก็จริงๆเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันมีแท่งพุ่งๆขึ้นไปเนาะช่วงปี
ครับ
2021 นะครับจริงๆมันเกิดจากฐานที่ต่ำในปี 2020 อันนี้ทุกคนจำกันได้ 2020 เป็นปีที่ทั้งโลกเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิดเนาะกำไรมันเลยบางมากใช่ไหมครับ 2021 เนี่ยฟื้นขึ้นมาปุ๊บ low base effect เอยการฟื้นเร็วเอยเนี่ยมันทำให้ตัวเลขการเติบโตมันดูจะเยอะแต่นั่นมันเป็นเหตุการณ์พิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างแถว 8-10% ที่น้องนัดว่าเนี่ยจริงๆถ้าเทียบกับอดีตช่วงก่อนโควิดเนี่ยถือว่าเป็นระดับที่ ดีเชียวนะเพราะว่าถ้าดูใน
อยู่ในแบนบน
band บนของเขาในอดีตก็ จะอยู่บนนั้นแหละถ้าไม่ดีก็คือต่ำ5ลงไป
อ่าฮะครับใช่
เนาะเพราะงั้นอันนี้ตัวเลข growth ยังอยู่ในตัวเลขที่ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม
ก็อันเมื่อกี้เป็นทั้ง5ตัวนะครับที่เราใช้ประเมิน Equity Risk Premium ของเราออกมานะครับ
ครับ
ทีนี้เราได้ Equity Risk Premium แล้วนะครับเราก็ใช้ forecast ของเรานะครับเปรียบเทียบกับตัวของ Equity Risk Premium ของจริงนะครับแต่ของจริงเนี่ยจะคิดจากปัจจัยในเรื่องของ Index กับตัวของ EPS เท่านั้นนะครับ
อืม
ซึ่งเวลาเรา test ออกมาแล้วนะครับเราเปรียบเทียบ ratio นะครับจะเห็นได้ว่า equity risk premium ต่อ equity risk premium ที่เรา forecast นะครับเส้นสีขาวๆเนี่ย มันวิ่งอยู่ในกรอบบวกลบไม่เกิน2 standard
ครับ
นะครับเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นที่เราเก็บเป็นรายวันเลยนะครับเลยทำให้เป็นปกตินะครับ ในการเก็บข้อมูลเป็นรายวันเนี่ยมันก็มีบางวันที่มันผันผวนมากนะครับ
อืม เส้นขึ้นเส้นลงเลย
ก็อาจจะมีบางช่วงที่ทะลุบ้างแต่โดยในภาพรวมนั้นก็วิ่งอยู่ในกรอบบวกลบ2 standard ถือว่าใช้ได้ดีเลย
ครับก็ถือว่า
ครับ
forecast เรายังแม่นยำอยู่ใช้ได้
ฮะครับใช่ครับ
นะครับนอกจากนี้ไอ้กราฟนี้เรายังเอามาใช้ในการแบบเก็งสั้นได้ด้วย
สำหรับคนที่ ชอบในการซื้อขายในระยะสั้นหรือคุ้นๆกับเรื่องของ trading band นะครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวเข้ามาเทรดได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้คิด
ครับ
trading band แบบที่ตลาดคิดนะบางคนอาจจะคุ้นเคย
ครับ
PE band นะเราใช้ risk premium มาคิดนะครับก็ถ้าชนข้างบนนะครับก็
ครับ
ต้องระมัดระวังว่าหุ้นจะ
อ๋อโอเค
แพงนะครับลงข้างล่างก็อาจจะถูก
น่าสนใจขึ้นมาหน่อยเนาะถ้าแตะไอ้เส้นประข้างบน
น่าสนใจนะฮะก็ ฮะครับ
น่าจะระวังหรือขายหน่อยแบ่งขายหน่อยก็ดี
ขายหน่อย trading
แต่ถ้าอยู่ข้างล่างก็น่าซื้อหรือลุยๆ
น่าซื้อ ใช่ครับ
เวทขึ้นเวทหุ้นขึ้นมาหน่อย
ฮะใช่ครับ
เนาะครับผม
ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับสำหรับ trading band นะครับทีนี้มาประเด็นสำคัญแล้วฮะก็ภาพรวมทั้งหมดนะครับในเรื่องที่เราพูดกันมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยประเมินออกมาเป็น
อ่า
index ที่เหมาะสมล่ะ
เป้าดัชนี
เป้าดัชนีหลายคนอาจจะคุ้นคำนี้เป้าดัชนีที่เหมาะสมนี่ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ เท่าไหร่ดีเนาะ
ก็
จากมุมมองต่างๆที่เรามองกันไว้
ใช่
นะครับ
ก็มุมบนกรอบบนทางด้านซ้ายมือนะครับตาราง SET Index 2Q22 เนี่ย
ครับ
เมื่อกี้เราประเมินกันแล้ว Equity Risk Premium ได้อยู่ที่ 3.7%
ครับผม
นะครับก็ 3.7% นี้เราให้ Risk Free
ไปบวกกับ
บวกกับ Risk Free นะครับก็
ครับ
เรามีการโชว์กราฟให้ดูเหมือนกันว่าตัว Risk Free หรือตัว Bond Yield ไทย10 ปีเนี่ย
อือฮึ
อยู่ที่ 2.3% สำหรับไตรมาสที่ 2 ที่เราประเมินกันออกมานะครับ
ซึ่งถ้าเกิดมารวมกันก็จะได้
ก็
earning yield ที่
earning yield ที่
6% เนาะ
6% ซึ่ง earning yield จริงๆแล้วอีกแง่หนึ่งมันก็คือตัว required rate of return
ครับ
หรือภาษาไทยเราเรียกกันว่า ส่วนอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังนะครับสำหรับความเสี่ยงระดับนี้เราควรจะคาดหวังผลตอบแทนประมาณ 6% นะครับอันนี้คือค่ากลางนะครับก็เราได้ตัว
ครับผม จากวิธีประเมินมูลค่าของเราเนาะถ้าจำกันได้นะครับวิธีการประเมินมูลค่าแบบใหม่ของเราเนี่ยเรียกว่า earning yield นะครับหรือ
ครับ
required rate of return เนี่ยมันจะตรงข้ามกับ PE นะครับของเราเนี่ย PE เนี่ยก็คือเอาตัวกำไรต่อหุ้นคูณ PE ใช่ไหมครับของเราเนี่ยก็คือกำไรต่อหุ้นหารด้วย required rate of return นะครับเมื่อกี้เราได้มาแล้ว 6% เนาะที่จะเป็นตัวหารข้างล่างนะครับตัวบนเราใช้เลขอะไรครับ
6% ตัวบนตัว EPS เนี่ยเราใช้ประมาณการจาก Bloomberg Consensus นะครับซึ่ง
ครับผม
ใช้อยู่ที่ 100.81 บาทนะครับ
เอ๊ะแต่100.8นี่คือมันเหมือนสูงกว่าที่นักวิเคราะห์เขาใช้กันหรือเปล่า
ก็ถ้านักวิเคราะห์ทุกท่านที่เคยเข้าไปดู Bloomberg นะครับแล้วหรือจะใช้ประมาณการ EPS จาก Bloomberg อยู่ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมตัวเลขมันแตกต่างกัน ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเราใช้ EPS เนี่ยเป็น 12 month forward นะครับนั่นหมายความว่าเรามีการ blend EPS ของเรานั้นให้ rolling ทุกๆ 12 เดือนไปเรื่อยๆมองไปอนาคต
อ๋อคือมองไปข้างหน้าเพราะมันเป็น target
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
ก็ประเมินจากอนาคตมา 12 เดือนนะครับแล้วก็เอามาดูว่าEPS ที่เหมาะสมสำหรับ 12 เดือน forward เนี่ยอยู่ที่ 100.81 บาทก็อาจจะแตกต่างจากที่เคยคุ้นเคยจากใน
อ๋อ
Bloomberg กันหน่อยนะครับ
โอเคครับงั้นก็มาเข้าสูตรเลย
เราได้ครบแล้วนะครับ EPS ได้แล้ว
ครับ
required rate ก็ได้แล้วนะ EPS ที่ 100.8 หารด้วย required rate of return ซึ่งมาจาก equity risk premium คือ 3.7 บวกด้วย bond yield 2.3% นะฮะก็จะได้SET
Risk free
Index ที่เหมาะสมสำหรับไตรมาสที่2เนี่ยอยู่ที่ 1,675 จุด
อ่าครับผม
ครับ ก็ 1,675 จุดนะครับแน่นอนว่า index เราคงไม่วิ่งไปเส้นตรงนะครับเป๊ะๆเราก็ต้องให้กรอบกันว่ามันคงจะต้องมีกรอบในการเคลื่อนไหวนะครับซึ่งกรอบที่เราใช้ก็คือบวกลบ1
ครับ
standard
อืม
ก่อนให้ดูก่อนนะครับว่าบวกลบ1 standard ของเราเนี่ยเราคิดจาก equity risk premium นะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราประเมิน equity risk premium ที่เหมาะสมอยู่ที่ 3.7% บวกลบ1
ครับ
standard มันจะขยับอยู่ที่ 3.5 จนถึง
4% ครับ
4.0% ครับซึ่งก็จะทำให้เราได้ index กรอบการเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,598 นะครับจนถึง 1,745 จุด
โอเคถ้ากรอบ1 standard นะครับก็ 1,598 ถึง 1,745นี่เนาะแต่ถ้า2
ครับ ใช่ครับผม
standard กว้างๆไปหน่อยนะครับก็1533 ถึง
กว้างเลย ครับ
1829 แต่ก็คงไม่ถึงหรอกเนาะเรามองกรอบแรกไว้ก่อนนะครับ 1598 กับ
มองก่อนแรก
1745 เป็น sensitivity นะครับและกล่องด้านขวาล่ะครับที่โอ้โหกล่องใหญ่ขึ้นมาเยอะเลย
โอเคใช่ กล่องนี้เนี่ยอยากให้นักลงทุน ทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีความสำคัญมากนะครับในการลงทุนซึ่งมันเป็นวิธีที่เราเอามานำเสนอทางกรุงไทย XSpring นำมาเสนอให้เห็นนะครับว่าถ้า นักลงทุนมีการประเมิน earning EPS นะเปลี่ยนไปจากที่เราคาดการณ์เอาไว้
คือตัวเลขมันเปลี่ยน
หรือ EPS มันเปลี่ยนนะมันจะทำให้
เนาะ
index ของเรานั้นมันเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
นอกจากฝั่ง EPS แล้วเรายังสามารถประเมินฝั่งของ Risk Free Rate หรือ Bond Yield ไทย 10 ปีด้วยว่าถ้าโอเคอาจจะเห็นไม่ตรงกันนะครับว่า Bond Yield ไทยเราให้จาก 2.3 หลายท่านอาจจะมองว่าโอ้โหตอนนี้อาจจะ
ครับ
2.5
หรือภาวะเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนไปภาวะตลาดเปลี่ยนไปตัวเลขนี้มันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับก็เรามัน sensitivity มันไปเนาะ
ใช่สามารถใช้กล่องนี้ดูได้นะครับและถ้าจะเห็นนะครับว่าเราให้สมมติฐานของเรานะครับ EPS ที่ 100.8 บาทนะครับ ในกรอบสีเทาๆนะครับเส้นตรงนะครับ
ครับ
กับตัวของ bond yield ไทยนะครับ 2.3% นะครับแนวนอนเส้นสีเทาเช่นกันมันจะทำให้เราสามารถแบ่งนะครับแบ่งตัวของ matrix ตัวนี้ออกเป็น4 quadrant ได้นะครับ
ครับผม4ส่วนเนาะ
4ส่วน
ไหนเรามาดูกันทีละส่วนละกันอย่างส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนที่ กำไร ต่ำกว่าฐานที่มองไว้
ใช่ครับ
กรณีฐานที่มองไว้ 100.8 เนี้ย
ไม่ถึง
กำไรต่ำกว่า
อ่าฮะครับ
อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ว่าในฝั่งของ bond yield ก็คือ bond yield เนี่ยต่ำกว่า 2.3 ก็คือ bond yield น้อยกว่า
อือฮึครับ
อันนี้จริงๆเป็นปัจจัยที่ดีต่อตลาดนะครับเพราะฉะนั้นอันนึงดีอันนึงไม่ดีนะครับอันนี้ก็คงจะ
offset กัน
offset กันนะครับเป็นกรณีที่กลางๆแล้วกันอันนึงดีอันนึงไม่ดี
ครับ กลาง
offset กันไป
ๆครับ
มาดูด้านกล่องที่2กันบ้างกล่องขวาบนเนาะ
ขวาบนครับ
ถ้าเกิดมาดูก็คือกำไรดีกว่าที่มองไว้ดีกว่าที่คาดไว้
อืม ครับ
นะครับอันนี้เยี่ยมนะครับอันนี้ดี ในฝั่งของ bond yield กันบ้างนะครับในกล่องด้านขวาเนี่ยก็คือ bond yield ลดลง เนาะ
ลดลงก็ดี
อันนี้ก็ดีอีกเช่นเดียวกัน
ดีสองด้านเลย
อ๋ออันนี้ก็คือในเคสที่ดีที่สุดแล้วนะครับ
เป็น best case เลย
ใช่
เยี่ยมที่สุดละทั้งสองด้าน
กำไรดีตัว discount rate หรือตัวเปรียบเทียบผลการลงทุนผลตอบแทนการลงทุนก็น้อย risk free น้อย
ครับ ถูกต้อง
ฝั่งนี้ก็ดีนะครับพอมาอันที่3กันบ้างดูขวาล่างเนาะ
ครับ
ขวาล่างจะเป็นอันที่กำไรเพิ่มแต่ bond yield ขึ้น
อืม
เนาะกำไรเพิ่มดี bond yield ขึ้นไม่ดีอันนี้ก็คล้ายๆกับกล่องแรก
ใช่ครับ offset กันอีกแล้วครับ
offset กันไปอ๋อโอเคเพราะงั้นกล่องสุดท้ายกล่องที่4นะครับด้านซ้ายล่างแน่นอน
ครับ
ไม่ดีกับไม่ดีแล้วเพราะมันเหลือแค่นั้น
ฮะกำไรก็ลดตัวของ
นะครับ
bond yield ก็ขึ้นด้วย
ก็ขึ้นอีกอันนี้ก็เป็นเคสที่ไม่ค่อย
แย่ต่อ index ทั้งคู่เลย
อ๋อครับผม
เป็นเคสที่แย่ที่สุด
ครับ
ใน4 quadrant นี้ครับ
ทีนี้ในมุมมองของเราล่ะครับน้องนัทว่าอย่าง มันน่าจะเป็นไปได้ในทางไหนสำหรับในช่วงนี้ว่าเอ๊ะมันจะไปตก quadrant ไหนโอกาสที่มันจะดีกว่าคาดจะแย่กว่าคาดของทั้งสองตัวเลข
ครับ
มันจะเป็นยังไงครับน้องนัทมองไงครับ
ก็เราก็ต้องมาประเมินในเรื่องของความเสี่ยงกันด้วยนะครับซึ่งในความเสี่ยงในตอนนี้เนี่ยมีหลายปัจจัยเลยนะครับจะมีปัจจัยอะไรบ้างแล้วเรามีมุมมองยังไงต่อ4 quadrant นี้เนี่ย เอาไว้ติดตามใน EP หน้าดีกว่า
อ๋อโอเคยังไม่บอกเลย
ยังไม่บอกขอ
นะครับคำตอบมาอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าแล้วกันครับ
อ๋อโอเคครับก็เหมือนที่ตกลงกันไว้ในตอนแรกนะครับอันนี้จะมีแยก2 episode นะครับในตอนหน้าก็เตรียมมาพบกับพายุ ลูกต่างๆที่บอกว่าเป็น almost perfect storm เนี่ยนะครับว่ามีเรื่องอะไรนะครับแล้วจะส่งผลยังไง quadrant จะไปตกที่ไหนรอคอยคำตอบกันในสัปดาห์หน้านะครับ ติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ SET UP ติวเข้มทุกเรื่องการลงทุนนะครับก็มีเท่านี้นะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์รายการของเราได้ทาง Facebook YouTube ของทางบริษัทหลักทรัพย์ krungthai XSpring นะครับสำหรับเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ